อ่ะ ปัดก่อน นะฮะความเป็นอยู่ของ ป้าท้ายบ้านนะครับทุกคน แกมาถึงบ้านแกก็ปัดกวาดบ้านของแกนะ กำลังก่อสร้างน่าอยู่น่าอยู่ บ้านหลังนี้ สุดยอดเลย สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ
ไม่ ค่ะ
วันนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ก็คง เดินทางกลับบ้านนะออกจากทุ่งนาลุงพลมาได้สักพักแล้วนะครับ วันนี้ก็มี คุณป้านะครับ ท้ายหมู่บ้านเนาะ
ท้ายบ้าน
ท้ายบ้านอ๋อคุณป้าท้ายบ้านเนี่ยมาด้วยเนาะวันนี้ผมจะไปส่ง
ป้าท้ายบ้าน Channel
อ๋อ
มี channel ด้วย
วันนี้ผมจะไปส่งแกที่ห้องนะเพราะว่าที่บ้านนะที่บ้านของแกนะครับก่อนที่เห็นว่าเป็นทางเดียวกันใช่ไหม
อืม
ก็เลยแวะไปส่งแกหน่อยแล้วก็ผมก็จะเลยกลับนะครับไปที่บ้านผมพักของผม เพราะว่าวันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
อืม
แต่บรรยากาศทุ่งนาลุงพลก็วันนี้ก็คึกคืนสนุกสนานครับเพราะว่าพี่น้องเรายูทูบเบอร์ของเราก็โอ้นะ อยู่เต็มทุ่งนาเลยมา พักผ่อนมา ทำคอนเทนต์นะมาปรับพื้นที่นะ มีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำกันที่ทุ่งนาแต่ว่าวันนี้ค่ำแล้วแอดมานาขอตัวกลับก่อน ก็ได้พาป้าท้ายบ้านนะ กลับด้วยนะครับเดี๋ยวไปส่งแกที่ห้องนะครับ อยู่ห้องไหน
นี่ไงห้องนี้
เหรอ ขออนุญาตนะไป เยี่ยมบ้านของป้าท้ายบ้านนะครับทุกคน
สัมภาษณ์ได้ ที่ 5 นาทีก็พอ
ครับผม อ้าวกำลังลงรถครับทุกคนโอ้ย ก็มาดูความเป็นอยู่ครับของพี่น้องเหล่ายูทูบเบอร์ของเราผมก็จะไปทุกหลังที่เขาเช่าแหละ แต่วันนี้มาเยี่ยมของ ป้าท้ายบ้านนะกับของผู้ใหญ่นิ่มนะฮะคือหลังนี้นะฮะ ทุกคน เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยยังกำลังทำอยู่เนาะ อ๋อมีไฟ แล้วผู้ใหญ่นิ่มพักห้องไหนครับคุณป้า ห้องนู้นใช่ไหม อ๋อมีสองห้องเหรอ
เอา
เนี่ยขออนุญาตนะครับ
ห้องนี้
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ของผู้ใหญ่นิ่ม
ใช่
แล้วก็ห้องนี้ของป้าไทยบ้าน
อืม
กับพี่พิลาวันเนาะ อ๋อแต่ผมก็จะถ่ายบรรยากาศข้างนอกนี้ไปก่อน น่าอยู่เนาะ
ได้อยู่
ดูสิทุกคนนี่ฮะ แล้วห้องน้ำอยู่นอกบ้านเหรอ
ห้องน้ำมันเขายังทำไม่เสร็จต้องใช้นอกบ้านก่อน
อ๋อใช้นอกบ้านทางโน้นใช่ไหม
ได้นั่นไง
อ๋อ
เนี่ย
ด้านโน้นใช่ไหมฮะ
ห้องน้ำใหญ่นะ
เป็นห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำรวม อ๋อมีอยู่สองห้องใช้คนละห้องเลย
เพราะว่าจะตั้งตรงนี้นะอีกห้องนึงใครจะมาเช่า
อ๋อ
เห็นเขาพูด
นี่เขาว่าจะกั้นอีกห้องหนึ่ง ก็ดีครับ เอาพักผ่อนครับคุณป้าท้ายบ้านครับมาส่งแล้วเนาะ
มาดูห้องเราสิมาไหนๆ
อ๋อให้ดูเหรอเกรงใจมากเลย
นี่ไง
ขอบคุณมากครับผม
ให้ดูแค่เนี้ย
อ๋อ นี่ใช่ไหมฮะขออนุญาตเนาะ น่าอยู่มากเลยอ่ะ
น่าอยู่ไหม
มันมีกลิ่นอายของความใหม่
อย่างเงี้ยมันไม่น่า
<laughs> นี่ฮะทุกคน
แต่ เสียดายอย่างเดียวมันไม่มีสัญญาณเน็ตเท่าไหร่
อ๋อไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละตรงเนี้ยแต่บ้านน่าอยู่
ได้ ลูกฝั่งนึงเขาบ้านอะไรไม่รู้สวย
อ๋อ นี่ฮะทุกคนก็
ถ้าเกิด
ขออนุญาต คุณป้าเขานะฮะดูความเป็นอยู่เนาะแกก็อนุญาต
ถ้าเกิดเขาทำเสร็จแล้วมันก็น่าอยู่ด้วย
ใช่ครับพื้นก็ปูกระเบื้องอย่างดีดูสิครับทุกคน
เออ
สวยนะ แต่ว่ากำลังทำกำลังก่อสร้างอยู่ดูแล้วทางนั้นกำลังผสมปูนอยู่เนี่ยดูแล้วเนี่ย ใช่ไหม ใช่เขากำลังทำเนี่ยเขาทำถึงนี้แล้วทุกคน
ใช่
ถึงนี้ละ เดี๋ยว จะเดินเลาะดูรอบบ้านหน่อยนะ
หลายเรื่องแล้ว
ครับผมนี่ฮะทุกคนน่าอยู่มากเลยบ้านของป้าท้ายบ้านเนาะกับแม่ผู้ใหญ่นะพักคนละห้องใช่ไหม
อืม
แม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิ่มนะฮะ พักคนละห้องนี่ฮะบ้าน สุดยอดเลยนะฮะ ดูนี่ฮะ โอ้โหนะหลังใหญ่ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน นะครับกำลังก่อสร้างได้บ้านหลังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย ดีจังเลย เช่าทั้งหลังนะครับแต่มีสองห้องเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย ของป้าท้ายบ้านและพ่อใหญ่ดิ้มนะฮะนี่เป็นห้องน้ำหลังบ้าน เฮ้ยหมากอะไรเนี่ย โอ้มี มะม่วงหาวมะนาวโหได้ป้าท้ายบ้านเนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโหทุกคน นะหมากมะม่วงหาวมะนาวโหนะรอบบ้านนะทุกคน เนี่ยหยิบกินได้เลยนะ แต่เปรี้ยวมาก ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวเนี่ยอย่ากินนะครับ อือหือเปรี้ยวฝาดนะทุกคน แต่เป็นยาเขาว่าเป็นยาอยู่นะ เป็นยา ว้ายเปรี้ยว นี่ฮะบริเวณรอบบ้านฮะ เอ้ามีอีกหลังหนึ่งป้าไทยบ้าน หลังนี้ให้เช่าไหมมาตอนมืดเนาะ นี่ฮะ นี่ก็มีอีกหลังหนึ่ง
อ๋อหลังนี้เขาไม่รู้ของใครไม่ใช่
ฮะ
ไม่รู้ของใคร
เอานี่ไม่ใช่ของเขาไม่ให้เช่าเหรอทางนี้
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว ถ้าถามเขาน่าจะให้เช่าอยู่นะผมว่า
ใครจะมาอยู่
โอ้ดูสิทุกคน แล้วก็หลังนู้นเขาให้เช่าไหม
เอาที่อยาก
โอ้หนึ่งหลังสองหลังเนี่ยยังว่างถ้าผมมาถ้าคิดว่าจะมาถามก็น่าจะให้เช่าอยู่นะเนี่ย ก็เอาค่ำนะทุกคน มาเยี่ยมบ้านป้าท้ายบ้านนะครับทุกคน เป็นอย่างไรบ้างเนาะ สุดยอดเลยนี่ก็ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม นี่ก็อีกหนึ่งหลัง นะหนึ่งหลังน่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกัน นู่นก็อีกหนึ่งหลัง แต่ว่ามันมีคนอยู่นะฮะมีคนอยู่แต่ว่าที่ว่างๆก็จะมีหนึ่งหลังสองหลัง หลังนี้ก็ เป็นเหล่า YouTube ของเรา มาอยู่แล้วเนาะ นะ ห้องน้ำก็ขอ เป็นห้องน้ำข้างนอกบ้านเนาะเพราะว่าข้างในเขากำลังทำอยู่ นี่ก็จะมีไฟต่อเข้ามาก็ ใหญ่ดีฮะนี่ฮะกว้างขวางมีน้ำอุ่นให้อาบด้วยนะ โอ้โหน่าสุดยอดเลย มีน้ำอุ่นให้อาบด้วยนะ ดีจังเลย นะก็แวะมาดูความเป็นอยู่ของ ป้าไทยบ้านครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้ นะกับผู้ใหญ่นิ่มเนาะเห็นบ้านหลังนี้เขาพักอยู่ด้วยกันมีสองห้องเนาะ ผู้ใหญ่นิ่มแม่ออฟนะฮะป้าไทยบ้านนะฮะ นะเขามาอยู่ด้วยกันเวลานี้นะ แต่ว่าก็แบ่งห้องกันอยู่เห็นว่าอย่างนั้นนะ ก็แอดมานามาส่งฮะก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมเนาะ นะแวะมาเยี่ยมดูความเป็นอยู่นะครับเป็นยังไง นะประมาณนี้ครับทุกคน ดูรอบบ้านก็น่าอยู่ฮะ น่าอยู่ สุดยอดเลย นี่ฮะ รถจอดหน้าบ้านได้เลยนะ เนี่ยมาแกก็ปัดกวาดนะ แล้วนอนได้ใช่ไหมคนเดียวคืนนี้ ไม่กลัวอะไรนะ เออดีแล้วดีแล้ว
มิดชิด
ฮะ ห้องมิดชิดมีล็อกประตูมีกรอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ แต่ที่นี่ขาดอย่างเดียวสัญญาณโทรศัพท์มือถือไม่มีนะที่นี่ ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลย เอานี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำครับว่าจะแวะมาทักทายพี่พ่อนิ่มหน่อยนะ แกกลับไปก่อน แกกลับไปกกอกแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีป้าไทยบ้านอยู่เนาะ เอาฝากสินค้า TP Skin ครับครีมบำรุงผิวหน้าเด้อพี่น้องเด้อสั่งซื้อได้ที่ Line Official TP Skin ฝากสินค้าของแอดมานาสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์บุริมแก้ปวดเมื่อยเด้อนะ สั่งซื้อที่เบอร์โทร 0994727777 ปวดหลังปวดเข่าปวดเอวนะผลิตจากศูนย์ไพ่นะครับกุ๊กช่วยโป๊ะที่น้ำแช่หังห้วยช่วงเกียง ขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับ